วัสดีรอบที่ 2 <laughs> สวัสดีนะคะค่ะก็ สำหรับของคุณครูโศศิษฐานะคะซึ่งเป็น model teacher ในวันนี้นะคะก็เปิดวงรอบที่ 3 แล้วนะคะในภาษาจีนนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง คุณครูก็ได้จัดการเรียนรู้ในระดับชั้น
มหนึ่ง
ม.1 นะคะมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็ เดี๋ยวให้คุณครูได้สะท้อนประเมินตัวเองแล้วก็สะท้อนการ สอนของตัวเองในวันนี้ในจุดที่คุณครูให้คะแนนจุดทั้งจุดที่ดีและจุดที่พัฒนาไปพร้อมๆกันเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านสนสวัสดีค่ะเพื่อนครูนะคะวันนี้ก็ได้ทำการสอนนักเรียนชั้นม.1 นะคะในหัวข้อ你会游泳吗คุณว่ายน้ำเป็นไหมนะคะก็จะเป็นการ อธิบายความสามารถของตนเองด้านกีฬานะคะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะให้คะแนนตัวเองอยู่ที่ 80 20 นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของ 80 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทางผู้สอนเนี่ยได้มีการแจ้งวัตถุประสงค์ให้กับนักเรียนก่อนเรียนนะคะแล้วก็มีการใช้ภาษาจีนในห้องเรียนนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยมีการตอบรับดีค่ะให้ความร่วมมือดีนะคะแล้วก็ใช้สื่อที่หลากหลายมีใบงานที่ครบให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ เป็นคาดว่าเป็นวิธีการสอนที่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของ ในเรื่องของปัญหาที่เราได้ตั้งใจไว้ตอนแรกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะคะหรือว่าการจดจำประโยคต่างๆนะคะส่วนอีก 20% นะคะน่าจะเป็นในเรื่องของเวลาค่ะเพราะว่ายังจัดการเวลาได้ไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็การเล่นเกมที่ไม่ได้วางแผนก่อนว่าจะมีการแข่งขันนะคะนักเรียนยังไม่กล้าแสดงออกสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ให้ความร่วมมือดีแต่ว่ายังมีส่วนร่วมน้อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาใช้เทคโนโลยีในการอำนวยความสะดวกเนี่ยให้มากกว่านี้ค่ะในครั้งต่อไปค่ะ
โอเค รวดเร็วมากนะคะแล้วก็สะท้อนถึงจุดที่ ตนเองได้ดำเนินการได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ให้ตัวเอง80 20นะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคก็เดี๋ยวให้คู่บัดดี้นะคะได้สะท้อนหลังจากที่เรา ดู1ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นจุดอะไรที่ คุณครูเขาทำได้ดีแล้วจุดไหนที่ ถ้าเราเติมตรงนี้อีกหน่อยจะสมบูรณ์มากขึ้นเรียนเชิญค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี ครับผมชินวัฒน์นะครับอุดมทอสกุลวันนี้เป็นคู่บัดดี้ของคุณครูโศศิษฐานะครับซึ่งได้ทำการสังเกตการสอนในวันนี้จากที่ได้เข้าไปดูการสอนแล้วนะครับผมดูแล้วคุณครูเขา ถือว่าสอนวันนี้ได้อยู่ในระดับดีเลยนะครับคือเขามีการเตรียมตัวมาก่อนและก็มีการใช้ สื่อที่หลากหลายเนาะใช้สื่อที่หลากหลายในการสอนเด็กคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บัตรภาพที่เป็นคำศัพท์ที่เป็นรูปภาพให้เด็กเขา และก็มีการใช้เกมในการกระตุ้นความสนใจของเด็กคือให้เด็กเขามีการสุ่ม เดาเอาว่ามันจะ เป็นภาพอะไรอยู่ตรงไหนอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ น่าสนใจนะครับที่คุณครูเขาเอามาใช้กับเด็กในวันนี้เนาะและก็อีกเรื่องหนึ่งคือคุณครูเขาใช้โครงสร้างของการสร้างประโยคได้แบบไม่ยากคือเด็กเขา อ่านเขาดูแล้วมันง่ายต่อการสร้างประโยคของเด็ก เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าการสอนในวันนี้ของคุณครู นะครับผม ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับก็ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี ข้อ เพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
ก็คือ เด็กบางส่วน ที่ ส่วนใหญ่แล้วคือบางส่วนคือคุณครูก็จะอ่านให้เด็ก ฟังเยอะ แล้วถ้าให้เด็กเปลี่ยนจากเด็กมาเป็นคนอ่าน คือให้อาจจะให้กลุ่มหนึ่งอ่านแล้วอีกกลุ่มหนึ่งตอบอันนี้คือให้เด็กเขาได้มีการปฏิสัมพันธ์กันและกันมันก็น่าจะ
อืม
เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราให้
อืม
โอกาสให้เด็กเขาได้สื่อสาร นะ และก็มันจะมีเด็กส่วนหนึ่งที่มันยัง ไม่พูดเลยที่มัน
อืม
ไม่กล้าทำกิจกรรม
ไม่กล้าใช่
มันจะมีเด็กที่อยู่ส่วนหลังๆเนี่ย ถ้าเป็นได้ก็คือพยายามหาวิธีการอาจจะให้เด็กที่อยู่ หลังนี่คือลองสลับเขาไปนั่งใกล้ๆคุณครูเพื่อบางทีคุณครูจะได้ ตอกย้ำจะได้ชี้จะได้ กำชับเด็กเขาได้เกิดอาจจะกระตุ้นให้เด็กเขาเพราะถ้าเขา เมื่อไหร่เขาอยู่ข้างหลังคือเขาจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเพิ่มเติมใน การสอนในครั้งต่อไปนะครับก็มี ข้อเสนอแนะในวันนี้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะครูคริสที่สะท้อนได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนครูมากนะคะก็ ชื่นชมเนาะวันนี้สอนได้ดีนะคะเตรียมสื่ออะไรได้ดีนะคะได้ดีแล้วก็น่าสนใจมีเกมเนาะมีเกมเข้ามาให้กระตุ้นเด็กเห็นไหมเราสังเกตเด็กเขาก็จะชอบใช่ไหมช่วงต้นๆนี่เด็กจะแบบ
ครับ ครับ อ่า
ชอบชอบมากเลยมีเกมมีอะไรให้เปิดอะไรอย่างเงี้ยลุ้นมันได้ลุ้นไง <laughs> ได้ลุ้นแล้วก็คุณครูก็มีคำศัพท์เนาะมีการทบทวนคำศัพท์อะไรที่ชัดเจนแล้วศัพท์ไม่เยอะเห็นไหมศัพท์แค่6คำ
ครับ ครับ
ศัพท์แค่6คำแล้วก็อาจจะเคยผ่านมาด้วยนะคะก็จะทำให้เขาพอจะจำได้อยู่นะคะแต่อุปสรรคของการเรียนภาษาจีนก็คือเขียนนั่นแหละ
อืม
ใช่ค่ะการ
คือการเขียนคือเด็กเด็กอาจจะช้านิดนึงนะคะ คือจากตั้งแต่ ขั้นแรกจริงๆเป้าหมายของชั่วโมงนี้เราหนึ่งให้เด็กสามารถบรรยายตนเองเนาะเรื่องกีฬาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือใช้คำว่าใช้ถามและตอบแค่หนึ่งประโยคเนาะ ถามตอบตอบอาจจะเป็นบอกเล่าและก็ปฏิเสธด้วยนะคะที่ครูเติมไปนะคะก็มันจะมีคำว่าอะไรนะ
ค่ะใช่
หนีหุ้ย
หุยปูหุย
你会不会
กับปูหุ้ยใช่ไหมที่ปฏิเสธนะคะ
ใช่ค่ะหุยกับปูหุยสองประโยค
เราก็เรียนไปด้วย
ครับ
<laughs> เราแอบเรียนไปด้วยสนุกดี
ก็ถือว่าได้
<laughs> โยยง
ครับ
เราจะจำศัพท์ได้ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
อืม
เนี่ย ก็นะคะอันเนี้ยคำศัพท์ชัดเจนประโยคก็ชัดเจนนะคะ
อืม
แต่ของเราจะมีนิดนึงถ้ามันจะยิ่งสมบูรณ์คือการฝึกช่วงเวลาที่เด็กได้ practice มันน้อย เนื่องจากเรามีใบงานปุ๊บเราไปให้เด็กเขียนไงพอเขียนปุ๊บ
เหมือนเดิมเลยค่ะ
มันจะชะงักทันทีใช่ไหมมันก็จะชะงักทันทีแต่ว่าจริงๆให้เขียนแค่ประโยคเดียวก็พอก่อน
ค่ะ
เอาให้ได้แล้วเอาไปใช้
จริงๆตัวนี้ก็พยายามแก้ปัญหาโดยให้เขียนพินอิน
อ่า
พินอินก่อนก็ได้ค่ะนักเรียนเพราะว่าเวลามันมีน้อยเพราะว่าเราเอาเวลาไปเล่นเกมซะเยอะ
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าใช้เวลาในช่วงเผอิญช่วง practice อะเด็กได้ practice กันคือเป็นเขียน แต่ซึ่งจริงๆเราอะวัตถุประสงค์เราคือสามารถสนทนาโต้ตอบดังนั้นอาจจะไม่ให้เขียนเลยก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงนะถ้าดูตามวัตถุประสงค์เราก็เพราะเราสอนอ่านไงสอนถามก็อย่างที่คริสบอกในช่วงของการถามตอบครูอาจจะต้องไม่ถามเองมั่งให้เด็กลองฝั่งนี้ถามฝั่งโน้นตอบอะไรเงี้ยในช่วงของขั้น
ค่ะ
practice อะแล้วจากนั้นปุ๊บอ่ะโอเค เอาไปใช้ละ apply ในขั้น production เนาะ ให้เด็กไป พูดเลยก็ไม่งั้นนะถ้าไม่พูดอย่างที่บอก ครูสุ่มใช้สุ่มแบบเนี้ย
ค่ะ
A ถาม B อ่ะลุกขึ้น stand up ใช่ไหมลุกขึ้นและให้ถามและตอบกันนี่แหละมันจะตื่นเต้นละทีเนี้ยฉันจะได้ถามละทุก ใช้เวลาตรงเนี้ยให้เยอะขึ้น แต่โดยที่เรารู้ว่าเด็กถ้าเห็นไหมพอเราปล่อยโอกาสให้ไปลุกไปก็ไม่เห็นใครลุกใช่ไหมเขาก็ไม่ยอมลุกไม่ยอมไปถามมีบ้างในบางส่วน ดังนั้นครูจะต้องแก้ปัญหาตรงเนี้ยว่าจะทำยังไงให้เด็กได้ใช้
เพราะว่า
อืม
คราวที่เราเคยใช้เรื่องของถามตอบ AB อย่างเงี้ยค่ะไล่ถามไปทั้งห้องเนี่ยมันใช้เวลาเยอะ
อืม อาจจะไม่ต้องทั้งห้องไงแต่ทั้งสุ่มก่อน
เพราะว่าเราเอาไปเขียนซะส่วนใหญ่
อ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าก็รอบนี้ลองเปลี่ยนดูว่าถ้าเกิดว่าเราทำใช้วิธีเนี้ยเด็กจะ
ใช่ อ่าอ่า
ดีขึ้นไหมเพราะว่า
คือเหมือน for example ไปก่อนสักได้สักห้าคนห้าคู่ก่อนแล้วจากนั้นโอเค
ค่ะ
ครูปล่อยเพิ่มอีกหนึ่งประโยคถามปฏิเสธ ใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกนี่ให้ถามแบบไม่ปฏิเสธเอาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นนะเห็นไหมเด็กก็จะถามแบบ
ค่ะ
ไม่ปฏิเสธก่อนไงก็ตอบโอเคฉันสามารถหมดแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเราสอนทั้งสองแบบ เราอาจจะต้องให้เขาไปฝึกตรงนี้แล้วอาจจะโอเคเดี๋ยวครูให้เวลาสักนิดนึงเดี๋ยวครูจะสุ่มเทสอีกทีอันเนี้ยมันเป็นการกระตุ้นให้เขาว่าเขาจะต้องฝึกตัวเองแล้วแต่ว่าไม่ต้องเขียนแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยเราใช่ไหมเดี๋ยว
อืม
อืม
เขียนนะเราให้ไปเขียนในตอนท้ายก็ได้โอเคแล้วเอามาส่งอ่ะเพราะเขียนเราตรวจได้ไง
อืม อืม
แต่ถ้าเราในช่วงในขณะที่อยู่ในห้องเราควรจะให้เขาเพราะเราเป้าหมายเราคือให้เขาสนทนาไง
อืม
เพราะว่าถ้าเราจะไปรอให้เขาสนทนาข้างนอกไม่มีทาง แต่ถ้าให้เขามีเวลาไปเขียนเขามีทางเพราะเขาจะต้องมาส่งงานเราอันนี้เราตรวจได้ใช่ไหมดังนั้นใช้เวลาในห้องในการให้เขาได้สนทนาแล้วก็
ค่ะ
เราก็ไล่ดูด้วยแล้วโดยเฉพาะผู้ที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้นะเราจะรู้ว่าเด็กกลุ่มไหนทำไม่ได้เราเข้าไปเลยค่ะเข้าไปถามเลยครูก็มีสิทธิ์ถามนี่ใช่ไหม
อืม
เราก็ถามเขาสิแล้วก็ถามตอบเหมือนที่คือเธอไม่ถามฉันอ่ะฉันจะไปถามเธอ ใช่ไหมครูก็เดินไปสุ่มก็ไปถามเลยใช่ไหมหนีหุ้ยบูหุ้ย <laughs> อะไรนะ <laughs> หนูหุ้ยบูหุ้ยโยโย่
โยโย่ <laughs>
<laughs> ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะต้องตอบให้ได้คือเราอะเล็งไอ้เด็กที่ไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมอะเราเข้าไปเลย
อืม อืม
เพราะเด็กค่อนข้างเยอะไงในห้องเนี่ยเรารู้ว่าเด็กแบบ
อืม
ถ้าสมมุติเราไม่ไปจี้อ่ะเขาหลายคนไม่กล้าอย่างที่บอกนั่นแหละไม่ค่อยกล้าแต่เราก็อาจจะเข้าไปชวนคุยในวงสนทนาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคอันเนี้ยประมาณนี้แก้ปัญหาตรงจุดนี้
ค่ะ
หรือใครมีอะไรเสนอแนะอีกไหมเพิ่มเติมแค่นั้นแหละเพราะอันเนี้ยวันเนี้ยค่อนข้างดีมากนะเพียงแต่ว่าเด็กได้ใช้เวลา practice น้อยไปนิดนึงแล้วก็
อืม
วัตถุประสงค์เรา เช็คก่อนว่าวัดผลเนี่ยว่าเด็กทำได้หมดไหมอะไรเงี้ยเรายังวัดได้ไม่ทั่วถึงแค่นั้น ถ้าเรามีโอกาสตรงเนี้ยในขั้นของการ practice กับ production มันก็จะทำให้เราเห็นว่าอ๋อโอเคอย่างน้อยเราไม่คาดหวังสูงหรอกนะ 70% ที่ทุกคนกล้าที่จะพูดเพราะเราเน้นเรื่องของการสนทนาโต้ตอบเนาะได้ ค่ะ ก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวให้คุณครูลองสรุปเนาะว่าสิ่งที่เราจะ ทำได้ดีแล้วก็สิ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปคืออะไรค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำของทั้งสองท่านนะคะถ้าในการจัดการเรียนการสอนครั้งหน้าเนี่ยก็จะ บริหารจัดการเวลาให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็จะกระตุ้นนักเรียนให้มีส่วนร่วมมากขึ้นมีการโต้ตอบกันมากขึ้นนะคะก็จะใช้แอปพลิเคชันหรือว่าเทคนิคใหม่ๆเข้ามาช่วยกระตุ้นนักเรียนให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็จะเน้นนักเรียนที่ไม่ได้ ด้วยให้เขาได้พูดให้เขามีเวลาได้พูดนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเวลาในการฝึกให้มากให้ฝึกพูดมากกว่าเขียนค่ะโอเคค่ะนี่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่าน